ฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่า ปล้น และข่มขืนเหยื่อทั้งผู้ชายและผู้หญิง ไม่เลือกเด็กแม้กระทั่งคนแก่ สิ่งที่น่ากลัวต่อคดีนี้ก็คือเหยื่อบางรายถูกชำแหละศพ ควักลูกตา บูชาลัทธิซาตาน ความที่จะมักลงมือตอนกลางคืนก็เลยทำให้ได้รับฉายาว่านักฆ่าแห่งรัตติกาล ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขอบกระโหลงหามาเล่า ผมจะพาทุกท่านไปพบกับชายคนหนึ่ง ตอนเด็กๆชื่อว่าริชาร์ด รามิเรส ป่วยเป็นโรคลมบ้าหมูชอบไปนั่งเหม่ออยู่คนเดียวที่สุสานคนเดียว โดยจุดเริ่มต้นที่เขาชอบความรุนแรง เกิดจากตอนอายุ 12 ปีครับ ลูกพี่ลูกน้องที่กลับมาจากรบที่สงครามเวียดนาม เอารูปผู้หญิงเวียดนามที่ถูกญาติคนนี้ข่มขืนทรมานแล้วยิงทิ้งมาอวดครับ แทนที่เขาจะกลัวกลับกลายเป็นว่าเขาตึงตราตึงใจอย่างบอกไม่ถูกนั่นเองนะครับ พอโตมาหน่อยริชาร์ดก็ติดยาเสพติดซะงั้นแหละครับ เลิกเรียนก็หันไปเป็นมิจฉาชีพ หลังจากเลิกเรียนเขาก็ตะเวนเป็นมิจฉาชีพไล่ตะเวนงัดแงะขโมยของหาเงินมาเสพยาจนกระทั่งถูกจับละครับ พอถูกปล่อยตัวมาตอนอายุ 24 ปี ก็ลงมือฆ่าคนแรกครับ ในปี 1984 เหยื่อคนนั้นคือยายวัย 79 ปี นับตั้งแต่นั้นริชาร์ดก็กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องลงมือฆ่าเหยื่อหลายรายในตอนกลางคืนต่อมาละครับ แม้จะมีเบาะแสว่าเหยื่อที่รอดชีวิตกลับมา ก็ไม่สามารถหาตัวคนกระทำความผิดได้ ถึงตอนนั้นเองจะมีลายนิ้วมือคนร้ายก็ช่างเถอะครับ ตอนนั้นต้องบอกได้ว่าวิทยาการยังไม่ทันสมัยไม่สามารถระบุตัวตนได้ทันที ต่อมาเบาะแสสำคัญก็ได้จากพ่อของสาวคนหนึ่งที่เคยเดทกับริชาร์ดครับทำให้ตำรวจนำลายนิ้วมือของเขามาเทียบกับลายนิ้วมือของคนร้าย ปรากฏว่าตรงกันทุกอย่างทุกประการเลยนะครับ จนนำไปสู่การออกหมายจับและรวบตัวได้ในที่สุด พอในปี 1989 ริชาร์ดถูกตัดสินให้รับโทษประหารชีวิตระหว่างรอประหาร แต่ในเรือนจำครับริชาร์ดก็ได้จดหมายและโทรศัพท์จากสาวๆที่คลั่งไคล้เป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นก็คือโดรีนที่แต่งงานกับเขาในเรือนจำเมื่อปี 1996 ท่ามกลางเสียงด่าเสียงก่นสาปไปทั่วแล้วครับ ต่อมาในปี 2009 ตำรวจพบหลักฐานเชื่อมโยงกับริชาร์ดกับคดีฆาตกรรมข่มขืนเหมยเหลียง เด็กเชื้อสายเอเชียวัย 9 ขวบที่ถูกฆ่าอย่างโหดร้ายในปี 1984 ซึ่งน่าจะเป็นเหยื่อรายแรกอายุน้อยที่สุดการเปรียบเทียบ DNA ซึ่งมันก็ไม่ตรงกับริชาร์ดแหละครับทำให้โดรีนตัดสินใจหย่าขาดจากสามี ซึ่งสามีก็แปลกนะครับริชาร์ดไม่เคยมาสัมผัสร่างกายแม้แต่น้อย แม้ขนาดนอนด้วยกันก็ยังไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวเลยล่ะครับ ระหว่างที่รอโทษประหารริชาร์ดก็ป่วยเป็นมะเร็งก่อน จึงเสียชีวิตลงในปี 2013 ครับ ในขณะนั้นอายุของเขาประมาณ 53 ปีครับ ซึ่งครอบครัวของเหยื่อมองว่าทั้งโทษและความเจ็บปวดจากการเจ็บป่วยครั้งนี้ที่ฆาตกรคนนี้ได้รับมันไม่สาสมกับสิ่งที่เขากระทำกับเหยื่อแม้แต่น้อยเลยนะครับ และนี่ก็คือความโหดร้ายของนักฆ่าแห่งรัตติกาลริชาร์ด รามิเรส ผมพูดผิดพลาดประการใด ผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ หากดูแลวชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด repost ให้กับช่องขอบกระโลงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ